สวัสดีค่ะวันนี้ออดี้จะมาแนะนำ
แนะนำชื่อหมา หมาชื่ออะไรนะ
ฟอร์ด แล้วก็เชฟชื่อเชฟไปอยู่อู่แล้ว
หมาชื่อ เหรอ
ใช่
แล้วหมาออดี้ดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ แล้วออดี้ดื้อไหมครับ
ไม่ดื้อครับ
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วออดี้ รักฟอร์ดไหมออดี้รักฟอร์ดไหม
รัก
เหรอ
ดูดิ
ออดี้ชอบให้ขนมมันไหม
ชอบ
แล้วมันชอบกินขนมไหม
ชอบ
แล้วออดี้ชอบกินขนมไหม
ชอบ ตอนนี้ไม่ชอบกินอาหารหมาที่ชอบ
อ๋อ โอเคฟอร์ด ขอมือหน่อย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 เก่งมาก
ก่อนนะครับ แม่เอาขนมบอกก่อน
โอเค เร็วๆเอาขนมมาให้ฟอร์ดด้วย
ไม่กวาด ฟอร์ดนั่งรออยู่ค่ะขมือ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 
นั่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
12 13
พอแล้วให้มันเลยลูก10ก็พอ นับนะ นับมั่งนับมั่ง
7
นั่งก่อนฟอร์ดนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
10
อ้าว
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
โอ้แล้วเมื่อไหร่จะได้กินแล้วลูกอย่าแกล้งฟอร์ดดิมาเอามาให้ฟอร์ดก่อน ฟอร์ดเร็ว
ออดี้ไปก่อนนะคะออดี้ไปนั่ง ก่อนนะ
สวัสดีครับก่อน
ดูสิ
สวัสดีครับสวยๆ
สวัสดี ติดตามผมด้วยนะคะ